ครับก็ขอเรียนครับท่านเกษตรอำเภอ ลำปลายมาศนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านประธานสพก.นะครับท่าน ทีมงานของอบต.โคกกลาง นะครับ พี่น้องเกษตรกร นะครับ ทุกท่านนะครับตลอดจน คณะวิทยากรนะครับที่มาจัดบูธการแสดงแล้วก็สาธิตต่างๆนะครับ กับผมนะครับขออนุญาต แนะนำตัวเองอีกสักหน่อยนะครับชื่อ นายเกรียงศักดิ์นามกุลสมจิตนะครับ ก็ เพิ่งย้ายมาเป็นนายอำเภอลำปลายมาศเมื่อวันที่8มีนาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ ยินดีนะครับที่ทางเกษตรอำเภอ นะครับได้ให้เกียรติเชิญมาร่วมกันเปิดงานนะครับ ปกติวิธีเปิดงานต่างๆเนี่ยมันต้องช่วยกันเปิดนะครับแต่ให้ประธานเปิดคนเดียวไม่ได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของการถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ประจำปี 2564 นะครับ ฝนก็เริ่มมานะครับเดือนหน้าก็จะ มีพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกษตรกรก็เริ่มแล้วครับเริ่มที่จะ เรียกว่าพลิกผืนดินนะครับเตรียมทำการเกษตรกันแล้วนะครับ จากที่ท่านเกษตรอำเภอได้นำเรียนให้ทราบก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการ เรียนรู้นะครับเทคนิคต่างๆนะครับทั้งหลักการทรงงานนะคือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็รวมถึง เกษตรกร smart farmer อะไรเกษตรกรยุคใหม่นะครับที่จะต้อง เรียนรู้ให้ทันนะครับนอกจากการผลิตแล้วเนี่ยอยากให้ฝากเรื่องการตลาดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยที่เราผลิตมาเนี่ยเราต้องขายนะครับจะได้เป็นเงินเป็นทองมานะครับส่วนหนึ่งเอาไว้รับประทานไว้ใช้แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ขายเราก็จะไม่ได้รับเงินเข้ามานะครับ วันนี้ก็จะมีหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยมานะครับให้ เกี่ยวกับการเรียนรู้ต่างๆนะครับ เพื่อเป็นแหล่งให้เกษตรกรในชุมชนเนี่ยนะครับ แก้ไขปัญหา ของชุมชนแล้วก็ตอบสนองความต้องการทางการเกษตรของชุมชนได้นะครับ โดยเน้นการเรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเกษตรนะครับ ในประเด็นการเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนการผลิตและพัฒนาคุณภาพ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิตตลอดจนยึดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นแนวทางปฏิบัตินะครับซึ่งการจัดการครั้งนี้นะครับทางกระทรวงเกษตรก็พยายามจัดทุกปีนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญนะครับที่ ผลิตอาหารเลี้ยงประชากรประเทศไทยแล้วก็ อาจจะส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ เป็นความสำคัญของท่านนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิด วันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ประจำปี 2564 ของอำเภอลำปลายมาศณ บัดนี้ขอบคุณครับ
นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน
ขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีด้วยกันหน่อยไหมฮะเชิญนะฮะภาพสวยนะครับมาถ่ายรูปกันบนเวทีนะฮะ
นายอำเภอนะครับ ขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับพี่น้อง
ปลากินอยู่นะนี่ใบอะไรเนี่ยปลา
อันนี้เป็นใบชายาก็เป็นอาหารปลาเหมือนกันค่ะ สามารถที่จะ
เหรอ
เอารอบๆตัวเรารอบๆบ่อเราเนี่ยค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นของวัวค่ะ
อ๋อหญ้าดีเปียใช่ไหมหญ้าหวาน
หญ้าหวานค่ะ
นี่หญ้าหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่หญ้าหวาน
งัวมีกินปลาเนี่ยอยู่ใกล้กัน วัวเป็นสัตว์กินพืช วัวเป็นสัตว์กินพืชเนาะ
แน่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 กินแต่เสียบเลยนี่นะครับอย่างนี้ได้
แน่ไม่สนใจ
ดูดน้ำกันดูดน้ำกันเอามาใส่ในยา มันก็จะเป็นผง
อ๋อนี่ฉีดวัคซีนก่อน
เป็นผงอย่างนี้นะครับเราก็ละลายเขย่าให้แตก
สอนการผสมวัคซีน
ขวดหนึ่งทำไมได้100 ตัวเพราะว่าเราเอาจากขวดเล็กมาใส่ขวดใหญ่ มันจะได้100
วัคซีนอะไรขยายโรคอะไร
เป็นวัคซีนไก่ครับนาย
ไก่อ๋อไก่ ต้อง
คือหยดแค่ตัวละสองหยดมันก็เลยจะได้เยอะมาก
พงจมูกใช่ไหม หยอดพงจมูกใช่ไหมอ๋อ
อย่างนี้นะครับ แทงลงไปปื๊ด
ดูไว้นะฮะเลี้ยงไก่ ดูได้นะ
นี่อุปกรณ์มัน
ขอให้เกษตรหวานงี้นี่ นี่ เอาหวานแบบเกษตร หวาน ใช่ไหม เดี๋ยวเดินดูเดี๋ยวไปเรื่อยเอา อีก2 เดือนในอำเภอจะแวะมาดูนะว่ามันโตเท่าไหร่แล้วนะ เดือนหน้าอย่างเดียวก็ตั้งขายเพื่อนว่าที่เหลือนักหวานหวานเด้อเดี๋ยว เอาถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอยัง นะครับ ตัวนี้น่าจะขึ้นดกเป็นพิเศษ เพราะว่าหวานแล้วหวาน
ยี่หม่องบุรีรัมย์ต้องใส่เอกสารเลยเป็นบ่
ส่ง เอ๊ะทำไมคุณใส่ลายพี่สิ
มือใส่สีเขียวดิ ฮะมือใส่สีเขียวดิ
สีเขียวเหรอคะโอเค
มือสีเขียว
เยอะก็ได้น้อยเนาะมันจะมีรูให้เหยาะถ้าเป็นรูปแบบผงก็เหยาะเหมือนกันประมาณ1 2 3แค่นั้นมันก็จะ มีจะเป็นเม็ดดำๆอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็เอามาคลุกกับข้าว แล้วจะเจริญเติบโตเอาไปใช้ได้